น้องค่ะ
จ้ะ
มาพ้อคุณยายกำลังตำหมากอยู่
นวด อันนี้เด้นี่นี่เพิ่นเอาไว้เฮ็ด
คุยกันเป็นหมู่เป็นตาม่วนตาม่วนไปซ้อกะตาหมากผู้เฒ่าเบิ่งกันนะ
นี่แหละอยู่ครก
โคกตาม
ตำหมาก
หมาก
นี่เป็นหมากบ่
หมาก ยายตำหมาก
อืมมันมีหยังแหน่ในนี่มีแต่หมากอย่างเดียวบ่
ท่าน หมากก็ผู้แม่บ่ท่านได้เตือนใจจ้า
โอ้
เดี๋ยวแม่สิเฮ็ดให้เบิ่ง
อันนี้ปูน
เพิ่นมีสภากาแฟ แต่ว่าสำหรับคุณยายแล้วสิเอิ้นสภาคำหมากได้บ่น้อ <laughs> สภาคำหมากเพิ่นก็บ่อึดแนวสิคุยกันเดะ
อันเนี้ย
ผู้เฒ่ามาพ้อกันเนาะ แนวนั้นแนวนี้มีแนวดีดีมาเว้ากัน
โคกทำ
พอได้ถามข่าวถามคราวกันเนาะค่ะ
โอ้
เกี่ยวหมากเด้อพี่น้อง
<laughs> คุณยายเอิ้นพี่น้องเที่ยวมาค่ะ สอกกะตายายมีหยังแหน่
เกี่ยวหมาก มีนวดมีปูนยาสีแก้วยา นี่ยาดม
แข้วดำปื้อปื้อแต่ก็ยังเบิดทุกเล่มค่ะคุณยายว่าเนาะ
ยาดมยาสีแก้วมีแวนมีหวี นี่ ยาหมองตาต้อยทองก็
แข้วมั่นอยู่เดะ
ค่ะ
สำหรับคนเจ็ดสิบปีค่ะ
มี ช้อนซดแกงก็มี
โอ้ เอาไว้แต่ไอ้ตักนี่มันนะคะ
เออ ทำแล้วก็โตด
เออ แบบนี้ จะมาลงนี่แบบนี้